สำหรับ She Said สัปดาห์นี้นะคะ เรามีธีมเป็นนักกอล์ฟที่มีผลงานยอดเยี่ยมมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะสำหรับปีฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาชนะหลายรายการเลยนะคะ รวมถึงรายการ FedEx Cup ด้วย แน่นอนค่ะ เขาคนนี้คือ Patrick Cantlay นะคะ เป็นนักกอล์ฟชาวอเมริกัน ซึ่งมีผลงานและก็เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกในเรื่องของวงสวิงนะคะ แล้วก็แนวคิดของเขาในสนามกอล์ฟนะคะ ที่ทำให้เขานั้นมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอตลอดปีเลยนะคะ ทีนี้อุ๋ยอยากจะยกเรื่องของแพทริกขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าคิดว่าเป็นอะไรที่เราทั้งหลายเนี่ยน่าจะทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแพทริกเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่อยากจะคิดมากเรื่องวงสวิงในสนามกอล์ฟนี่แหละ ข้อนี้เลยดีมากๆนะคะ เพราะว่าการเล่นกอล์ฟจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเราเคยพูดกันแล้วเล่นกอล์ฟก็ต้องเล่นนะคะ ไม่ใช่ออกมาคิดในสนามกอล์ฟ เรื่องคิดเก็บไว้ในสนาม drive แพทริกเขาบอกว่าเวลาอยู่ในสนามเนี่ยก็จะต้องเน้นเฉพาะเรื่องของเป้าหมายนะคะ ส่วนเรื่องวงสวิงนั้นให้เป็นเรื่องที่ทำในสนาม drive นะคะ แต่แน่นอนว่าก่อนที่จะสามารถโฟกัสไปที่เป้าหมายในสนามได้เนี่ยเราก็ต้องมีวงสวิงที่เชื่อถือได้ที่มั่นใจได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสนาม drive เนี่ยแพทริกกับโค้ชของเขาเนี่ยโฟกัสเรื่องอะไรกันบ้างนะคะสำหรับแพทริกเองเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นมีวงสวิงที่หวือหวามากนะคะ ก็เป็นวงสวิงที่ เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่เน้นแรงนะคะ แต่เขามีความแม่นยำสูง เหตุผลที่เขามีวงสวิงที่ทำซ้ำได้ง่ายเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเขามีหลักที่ไม่ซับซ้อนมากเกินไปในวงสวิงนะคะ อย่างแรกเลยที่เขาจะเน้นกับโค้ชของเขาเนี่ยก็คือ การมีฐานที่มั่นคง เพราะฉะนั้นเวลาเขาขึ้น backswing เนี่ยแพทริกจะ ไม่ในช่วงแรกของ backswing จะไม่ต้องไม่ขยับช่วงล่างเลยนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของความกว้างของวงสวิงนะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนี่คุณผู้ชมเราอันนี้เราก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ สังเกตว่าเขาจะไม่มีการขยับไม่มีหมุนนะคะอ่า ความฐานที่มั่นคง ความกว้าง อย่างที่สองคือเรื่องของเกลียวเกลียวของ backswing นะคะเพราะว่าเขาต้องการที่จะสร้างพลังให้ได้เต็มที่ ในช่วงของ backswing เขาบอกว่าตอนสมัยยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยนะตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะสร้างพลังในสวิงด้วยการสะบัดเอวแรงๆสะบัดข้อมือแรงๆ อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งในการสร้าง speed แต่ว่าเมื่อต้องมาเล่น หลายต่อหลาย week นะในในหนึ่งปีเนี่ยใช้ร่างกายมากมายเนี่ยการที่จะสะบัดเอวสะบัดข้อมือต่างๆเนี่ยก็หนึ่งทำให้บาดเจ็บได้สอง เกิดข้อผิดพลาดได้นะคะเพราะฉะนั้นเขากับโค้ชก็เลย work กันว่า ควรจะสร้างพลังด้วยการ backswing ให้ได้เกลียวให้มากที่สุดนะคะ แต่ก่อนนี้เขาจะขึ้นสั้นกว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ย ก็พยายามหมุนให้ได้มากที่สุด อันนี้อาจจะทำยากนิดนึงสำหรับบางท่านที่เริ่มทำแรกๆนะค่อยๆบิดไปค่อยๆบิดไปอย่าบิดทีเดียวแรงนะคะเดี๋ยวจะบาดเจ็บได้ และสามารถไปเพิ่มความยืดหยุ่นจากช่วงหลังด้านล่างได้ด้วยนะคะในห้องห้องยิมนะคะอ่า ความกว้างของวงสวิง ความมั่นคงของฐาน บิดให้เต็มที่เพื่อที่เวลา ลง downswing มาก็หมุนเกลียวกลับมานะคะ ไม่ต้องสะบัดเอวหรือว่าสะบัดข้อมือให้ให้เกิดข้อผิดพลาดไปนะคะ และอย่างที่สามอันนี้แหละที่คุณผู้ชมทำได้แน่ๆนะคะ ก็คือเรื่องของจังหวะนะคะ แล้วก็ลำดับของวงสวิงด้วย เขาบอกว่าสำคัญมาก คือลำดับของวงสวิง ตอนเริ่มเมื่อกี้สังเกตเห็นไหมคะ อะไรอะไรไปก่อน ไม้กับแขนช่วงล่างอยู่กับที่ นี่ลำดับแขนกับไม้ไปก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นหมุนทั้งชิ้นอย่างนี้ แล้วเวลาลงอะไรมาก่อน ช่วงล่าง ช่วงล่างมาก่อน แล้วแขนค่อยเข้า แล้วก็หมุนไปทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นลำดับของวงสวิงจำง่ายๆนะคะ ช่วงบนไปก่อน ช่วงล่างมา ช่วงล่างมาก่อน ช่วงบนตาม อ่า นี่จำง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะเขาบอกเขาต้องเตือนตัวเองช้า ช้า ช้า แล้วก็ลำดับของวงสวิงเป็นสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ และทั้งหมดนี้รวมกันแล้ว พอออกรอบเขาก็สามารถที่จะโฟกัสไปที่ target ได้นะคะ เอาล่ะ เราฝึกเรื่องสวิงกันแล้ว เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ target กันเอาละค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเทคนิคในเรื่องของวงสวิง และก็แง่คิดดีๆของแพทริกแคนเล่ลองไปฝึกกันดู แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้สนามเดอะวังน้อยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และเรากลับมา She Said กันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง